สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันยามมื้อแลงเฮา อันดับแรกกินข้าวเหนียวก็ต้องเอาน้ำมันหมูต้วยมือก่อนนะคะ ว่าติว่า เบียร์หลายไฟเมืองนอกนี่โว้ย นะคะ ค่ำมาแลงมา เข้าหน้าหนาวแล้วบ่เห็นหน้ากันนะโลด ขนาดจักทุ่มเนาะนี่ ทุ่มกว่าๆ พี่น้อง ทุ่มกว่าๆ เพราะว่าไฟอัน เขาเอิ้นว่าหยัง ไฟดวงใหญ่ข่อยมันเสีย ถึงบ่เสียก็คือเก่านี่ล่ะ ถึงบ่เสียก็เหลืองเออเฮอคือเก่า กินข้าวกับแจ่วมื้อนี้ ฝรั่งเขาบ่ใส่ไฟสว่างสว่างคือเซเว่นเนาะ <laughs> นึ่งปลา กินปลาเข้าไป จะได้ฉลาด แฮงโง่ๆ อยู่ เดี๋ยวเอาน้ำมันหมูต้วยมืออีกแล้วไปเลย ข้าวเหนียว เหนียวสมซื่อ เสียดายบ่ได้ซื้อกระเทียมมา โอ้ย ตาย ลืมซื้อกระเทียม เอ้า มันจั่งใดนี่ ทั้งข้าวทั้งปลาคือบ่สมานฉันท์กัน มันสิบ่ได้กินดี <laughs> ให้ดีมีหมู่ พี่สาวมา คลิปลูกสาวข่อย ทั้งลูกสาวแฟน ทั้งไฮดี้ ข่อยก็บ่ค่อยเอาอยากลงยูทูบดอก เพราะว่าคนที่เขาบ่ฮักเฮา เขามาเขียนไปทั่วโพด มันสงสารลูก สงสารเต้า สงสารเจ้าของนำ เพราะว่าเจ้าของฮักลูก บ่อยากให้ผู้ใดมาว่า แต่ว่าถ้าลงเฟซนี่มันก็ดีอยู่ บ่มีผู้ใดเขามาว่าลูกเฮา ลงเฟซส่วนมากก็สิมีแต่คนที่มักกันติดตามกัน เว้าเล่นเว้าหัวกัน ลงยูทูบเป็นบางครั้ง แต่ว่าคนที่เขาบ่หวังดีกับเฮา เขาก็มาบอกไปทั่ว มันก็ ถ้าเป็นเว้ากับเฮานี่มันก็พอตอบโต้ได้นะ แต่ว่าเว้าเรื่องลูกเรื่องหยังเฮานี่ ว่าลูกเฮาสิมันก็ โอ้ย น่าเกลียด น่ารังเกียจ อื้อหือ เล่นอยู่กับพี่สาว เอ้ย ทั้งปลาทั้งข้าวเหนียวเหนียวเหนียวใส่กันนะโลด ต้นขึ้นฉ่ายลวกมาแซ่บๆ ก้านใหญ่ๆ แซ่บดี อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะ ก้านใหญ่ๆ เนาะ อยู่เมืองฝรั่งก้านขึ้นฉ่ายมันใหญ่จนได้มาตัดเอา แซ่บ ลวกกิน ลวกกินกับต้มปลา เอ้ย นึ่งปลาแซ่บ ลวกกินกับแจ่วแซ่บให้ ปิ้นท้องปลา จักหน่อย กินข้าวยามมื้อคืนไฟบ่มีว่ามันผีหลอก อยู่แบบโรแมนติกปฏิฝรั่งว่ะ <laughs> ข้อยสิให้เบิ่งอันพี่น้อง ฝรั่งมันกินไก่มันกินสิล่ะ มันบ่แหนกินกระดูกคือเฮาเด้ โอ้ย หี ตกซ้ำ มันบ่แหนกินกระดูกคือเฮาเด้ มันกิน เลาะกินแต่เนี่ย โอ้ย จนข่อยเสียดาย ข่อยต้องได้มาเล็มกิน Heidi, sluta nu. ไฮดี้กวนพี่ กินไก่ กินถิ่ม กินขว้าง
Hallå?
งึดหลาย ข่อยเสียดาย ข่อยบ่อยากกินดอก ข่อยหังเสียดาย ลูกฝรั่ง อีโนวามันกิน ผัวข่อยก็กินแบบนี้ ฝรั่งกินแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่แหนนะกระดูก
Det kommer.
ป๊าป๊ามาแล้วไฮดี้
Hej, gumman.
พี่สาวเขามานำ ปิดประตู
Hej. Hej, hej.
Okay.
Hej.
Hej, hej.
Har du ätit?
Nej. Beställer. Här nere från till lår.
อ๋อ ให้สั่งพิซซ่ามากินเอา แม่จะกินข้าวต่อไป ไปก่อนเด้อ ลูกผัวมาละ <laughs> บ๊ายบายก่อน